เป็น
เอ้ทุกคนบ้านพูนเลินเนาะ ปลูกกาแฟก็ได้พ้นได้นี่ทุกคนเนี่ย
ได้คุณแล้วนี่
เอ้มางามๆให้เป็นมาบักหลายๆเฮ้
อะไร
นึ่งเผือกบ่ เผือกทุกคน อันนี้มันหัวน้อยมันซื้อได้เนาะทุกคนเนาะหัวใหญ่มันค่ายให้พอค้าหมดแล้วเนาะ นี่คือกันเป็ดจอบบังหูซ่ามากันนะ สบายดี หากเฮ็ดยังพลิกไฟ เออ <laughs> หากเฮ็ดยัง บ่เฮ็ดยัง นั่งรบกันลิ้น คิดว่าฟิงไฟอาจสิมาฟิงไฟนำสิเลย <laughs> โอ้เมื่อย เออ
โอ้เฮาเนี่ย
เออ
มันคู่เลยนี่ว่าความจริง
เออเฮ็ดยังน้อเฮ็ดยัง
อืม
พากันเฮ็ดยังสบายดีบ่
อืม
<laughs>
ไปแล้วนี่
หมกเผือก
กูแล้วจับ
ต้มน้ำต้มน้ำกินบ่น้ำอาบ
โอ้สบายใจ
อ๋อ
สบายใจนี่
เออเอา
ต้มน้ำอาบน้ำกิน
เออ
ต้มซุมื้อนี้
เออ
เบิ่งแม่เบิ่งว่าบ่เสียเบิ่ง
<laughs>
น้ำน้ำต้มน้ำกินอยู่เฮาน่ะ
ต้มน้ำกินแล้วดีแล้วเออ
มีกระติกแล้ว อืมมี มีสองกระติกเฮาเนี่ยต้มน้ำ
<laughs> เออ สบายดีผู้สาว
อืมนี่
<laughs>
เรื่องเมาเนี่ยโอ้ขออภัยบ่เมาเทื่อ
เออ
อ่า
อ่าผู้สาวยังขี้อายเนาะผู้สาวนี่
อืม แต๊บ แต๊บ หูแล้วหูกันแล้วเจ้า
เออ
บ่แต๊บ อืมบ่แต๊บเบิ่ง เป็น
เอ้ทุกคนบ้านพูนเลินเนาะ ปลูกกาแฟก็ได้พ้นได้นี่ทุกคนเนี่ย
ได้คุณแล้วนี่
เอ้มางามๆให้เป็นมาบักหลายๆเฮ้
อะไร
นี่ เนาะ แต่ส่วนหลายประชาชนบ่ปลูกเนาะทุกคนประชาชนปลูกปลูกเมียงหลายกว่านะปลูกเมียงสานะทุกคน นี่ให้เราเห็นอยู่แต่ภาคเหนือเออภาคใต้เนาะอยู่ปากซองเนี่ยอยู่ไสสถานเฮาก็ได้คือกันนะทุกคนเพราะว่าเป็นเมืองหนาวเนาะ นี่โอ้เป็นมาบักหลายได้นี่ เนาะ นี่ กาแฟเนาะ
อันนี้พอไปบ้า
เป็นมากหลายทุกคน แต่ว่าส่วนหลายประชาชนเฮาบ่ปลูกหรอกเนาะก็มีการระระดมให้ปลูกอยู่เนาะแต่ว่า ประชาชนเขาเจ้าก็บ่ปลูกเนาะส่วนหลายเขาจะปลูกสาหลายเนาะ อ่า ปลูกสาเพราะว่าสามันมีบริษัทรองรับทุกคน แล้วส่วนกาแฟนี้ เขาเจ้าบ่มักปลูกปานใดเนาะ
มักกาแฟคือกัน
เออ
แต่บ่ทันเขาเฮ็ดตัวจริง
อืม
แต่ เขาจัดการ
อืม
ซื้อ บ่ทันเฮ็ดตัวจริง
อ๋อ ว่าบ่สร้างว่าบ่สร้างทุกคนว่าในอนาคตในตอนหน้าอาจสิมีบริษัทมารับซื้อฮอตฮอตทีนะแล้วประชาชนอาจสิปลูกไร่ปลูกไร่กันนี้ทุกคนเนาะอ่านี่แต่ว่าเขา
แม่นแม่นแม่น แต่นี่ก็ แบบลองซื่อๆ
เออในเขาเจ้ามาทดลองซื้อก็เป็นม้าพวกนี้เดียวทุกคนนะ โอ้ย เป็นไร่เด้
นี่เบิ่งเบิ่งนี่เบิ่ง นี่เขา ลองปลูกนะ
อืม
ก็ยังดี
อืมเขาเจ้าลองปลูกซื่อๆเลย
ยังไง เออแต่นี่เขา
ทุกคน เออเป็นม้า
บ่ฮู้ราคาละเอ้ยเลย
เออ <laughs>
ลองปลูกซื่อๆ
เออลองปลูกซื่อๆนี่ โอ้ยังงามปานนี้ทุกคน
เออก็ดีฉันนี่แหละค่ะ ขึ้นกับหัวหน้าแหละ
<laughs> เออ เออเอาไปเลาะต่อลุมพุ่นก่อน เอ้ทุกคน อันนี้ก็สิแม่นห้องการบ้านทุกคน ห้องการบ้านผู้เลินเนาะ ส่วนนี้แม่นหงหม้อน้อยเนาะหงหม้อน้อยผู้เลิน เออ ตัวนี้แม่น ห้องปกสกลุ่มบ้านทุกคน เออ ค่อยคำยามแรงๆทุกคนกับบรรยากาศเนาะ ทั้งซี่เลยเผาไปให้เฮาเนาะทุกคน นี่ ยังบ่ทันมาแต่ให้แต่สวนกันเถอะบ่เนาะ <laughs> คือว่าคนก็จักน้อย นะ คือว่ามิดๆ โอ้อยู่อยู่เนาะ อยู่อยู่ กำลังเตรียมข้าวเตรียมน้ำ นึ่งข้าว <laughs> ดังไฟฟิง อันนั้น สสร้างพรมให้กันอยู่นะสอง <laughs> เอออันนี้ให้กำลังขอกินเนี่ยเนาะ โอ้ นึ่งเผือกบ่ เผือกทุกคน อันนี้มันหัวน้อยมันซื้อได้เนาะทุกคนเนาะหัวใหญ่มันค่ายให้พ่อค้าหมดแล้วเนาะ หัวใหญ่ๆหั่นน่ะ
หัวน้อย
อืม นี่
อันนี้เนี่ยปลูก
อันนี้แนวปูเขาจะจะเอามานึ่งนะ ส่วนหัวใหญ่ๆให้มันค่ายให้พ่อค้าหมดแล้วนะ ใหญ่แท้ๆได้เผือกเมืองใส่สะอาดนะทุกคนซ้ำข้ออนุญาตเนาะซ้ำหัวเล็กน้อยพุ่นแหละเนาะ ตัวที่ว่ามันใหญ่แท้ๆนะเนาะ
บ้านได้
เออ <laughs> นี่ทุกคน คำแรกมาแล้วก็สินึ่งเฟือกนึ่งมันทากันกินกับแซ่บดีเลยเนาะ นี่ คนน้อยๆดังไฟเป็นหรอวะนี่ <laughs> เออ ลังเฮือนเขาเจ้าจะมันจะมักอยู่ใกล้ๆกันนะทุกคนนะ นี่ลังนั้นลังนี้ลังนี้ต่อกันมานี่ก็บ่อยู่ใกล้กันนะคน ของฟืนนะ ข้างหมอยังต้มต้มไก่หรือต้มยัง เออ ของเขาบ่ ต้มเขา นี่เมื่อแรกมาก็สิประมาณนี้ทุกคน ดังไฟอยู่อ้อมกองไฟแล้วก็แต่งอยู่ครัวกินอยู่กองไฟนี่เลยเนาะ หนาวดิอ๋อ กินมักยังอันนี้ มักยังให้กินได้ไหม ข้อได้ไหม ข้อได้ ข้อได้ ให้บ่ ไม่ซ้ำอ๋อขี้ทีแท้วะฮะ อยากกินน้ำเด้